มาจ้า วุ้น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 มาทำวุ้นกะทิกันครับ น้ำเปล่าเลยนะครับสามร้อยกรัมนะครับ มันจะรสสัมผัสเหมือนกับพุดดิ้งนะครับวุ้นกะทิสูตรนี้แล้วก็นี่ ผงวุ้นหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับหรือประมาณสิบห้ากรัมนะครับ นี่แล้วก็ละลายกับน้ำเลยนะครับละลายเพื่อให้เขา เวลาตั้งไฟจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับ นี่นะฮะ ละลายให้ได้ที่อย่างนี้นะครับ เขาจะได้ไม่เป็นผลึกเป็นก้อนเวลาเรานำไปต้มอุ่นนะครับแล้วก็นี่เลยกะทินะครับกะทิวันนี้ผมใส่ไปเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมนะครับแล้วก็นำกะทิเนี่ยมาเทลงในน้ำที่เราใส่ ผงวุ้นไปนะครับ agar agar coconut แล้วก็ water นะครับ นี่นะครับแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายใส่ไปเลยครับ สองร้อยกรัมนะครับใครชอบหวานมากหวานน้อยปรับลดได้นะครับนี่คนทุกอย่างให้ละลายนะครับ แล้วก็นี่เลยปิดท้ายไปด้วยเกลือนะครับ คนทุกอย่างให้เขาละลายเวลาเราตั้งไฟจะได้ละลายได้ไวนะครับนี่ คุณก็จะได้นี่เลยวุ้นนะครับน้ำวุ้นนะครับน้ำกะทินะครับผมนี่ เกลือหนึ่งช้อนชาก็ประมาณแปดกรัมนะครับเอาทุกอย่างละลายเสร็จแล้วก็ตั้งไฟให้เขาพอเดือดไม่ต้องให้เดือดมากนะครับคุณจะทำเป็นสูตรวุ้นใสวุ้นกะทิเนี่ยเป็นสองชั้นสอง layer ได้หมดนะครับอันนี้ผมทำชั้นเดียวนะครับเนื่องจากเอาผงวุ้นมาน้อย นะครับ นี่เมื่อตั้งไฟทุกอย่างเนี่ยนะครับคนให้เขาอุ่นๆเดือดๆเบาๆพอไม่ต้องให้เดือดพล่านนะครับนี่ประมาณนี้แค่พอขอบหม้อร้อนนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้นะครับ นี่เสร็จแล้วก็เทลงพิมพ์ลงภาชนะต่างๆที่คุณ มีเลยนะครับอันนี้ผมจะทำเป็นตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับนี่นะครับ นี่เมื่อได้ที่แล้วก็ใส่ตู้เย็นนะครับพอเขาเราหมดความร้อนสักแป๊บหนึ่งก็ใส่ตู้เย็นเลยนี่เพื่อเขาเซตตัวนี่เมื่อวุ้นเซตตัวแล้วนี่เขาก็จะเป็น แบบนี้เลยนะครับเป็นคัสตาร์ดพุดดิ้งอย่างนี้นะครับนี่น้องๆมารอกินนะจ๊ะนี่ตัดเป็นรูปทรงที่คุณต้องการเลยนะครับรสชาตินี่คุณก็ไปปรับรสนะครับชอบหวานมากหวานน้อยนะตบมือดีใจเป็นลิงเลย <laughs> นี่เรียบร้อยก็ตัดใส่จานเลยคุณจะได้วุ้นกะทิอร่อยๆนะครับลองไปทำดูจ้าเยี่ยม very good love เลย